คนไทยนอกจากชอบอาหารรสแซ่บแล้ว ยังมีความหวังกับตัวเลขสามตัวด้วยฮะ
아, 그냥 아무거나?
อะไรก็ได้เลขอะไรก็ได้เลยเหรอ
อะไรก็ได้ให้โชคเขาหน่อยฮะคุณจิงโจ้ยกมือฮะนี่
몇 가지 해도 돼요?
เอาเลขไหนถึงเลขไหนได้บ้างอะคะ
ศูนย์ถึงเก้าเลือกมาได้เลยฮะ
아, 공부터 구까지?
ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะคะ
아,
เป็นเรื่องแล้วนะทุกคน
칠,
เจ็ด
เจ็ดครับพี่จิงโจ้
사,
สี่
เจ็ดสี่
เก้า
เจ็ดสี่เก้าถ้าสมมติว่าพี่จิงโจ้เล่นแล้วจริงพี่จิงโจ้เขาถูกรางวัลเขาได้เงินมาจะยังไงดีฮะเราต้องการส่วนแบ่งไหมฮะคุณกายอง
그 쏨땀 하나만 사주세요.
ช่วยซื้อส้มตำให้กินสักจานแล้วกันเนาะ
อุ้ยหวังน้อยหวังน้อยแต่ถ้าสมมติเขาเล่นแล้วเขาไม่ถูกเลยเขาโดนเงินเขาหายไปจะทำไงดีฮะ
내가 삼겹살 사줄게요.
เดี๋ยวหนูเลี้ยงหมูสามชั้นแล้วกัน